สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนหลังนะคะ มีนาคมของชาวธาตุไฟนะคะธาตุไฟได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ เมษค่ะ สิงห์ แล้วก็ธนูนะคะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นธาตุไฟในโหราศาสตร์ไทย หรือโหราศาสตร์ตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ ขอแค่ตัวคุณเองค่ะมีคนให้นึกถึงเนาะ ไม่ว่าจะเป็น สถานะใดก็แล้วแต่นะคะ พลังงานนะคะสามารถเชื่อมโยงจาก EP ที่แล้วก็ได้ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆ ขึ้นตรงกับผู้ที่แวะผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่เขาอยากจะสื่อสารไปถึงนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อน เรื่องราวสถานการณ์ในความสัมพันธ์นั้นเป็นยังไงนะคะ ของชาวธาตุไฟที่ได้คลิปนี้ ขอไพ่หน่อยนะคะ ไหม นะคะ สภาวะการทำอะไรแบบลับๆล่อๆความสัมพันธ์ที่อาจจะ ไม่ไว้วางใจแล้วก็ค่อนข้าง ที่จะต้องใช้เวลานาน ความสัมพันธ์นี้สามารถหมายถึงความสัมพันธ์ที่ดีลกับคนที่แบบ สูงอายุ มีคนอายุมากกว่าเยอะๆก็ได้ เหมือนมีคนป่วยเนาะ Cheerfulness Room Waiting Reverse กึ่งๆเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มีคนไม่อยากคอย เพราะรู้สึกว่า <laughs> รอไปเพื่ออะไร พื้นที่ในความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้เยอะอะไรเงี้ย ขอไพ่หน่อยนะคะ มีไพ่ก้าวต่อ move on อะ เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ขึ้นมาตรงกับคำว่า wedding ไพ่ไม่ออกนะที่พี่เมย์สับอยู่ตั้งนานอะ คือเขาไม่ออกให้อะพอไม่ออกให้ก็แบบอ่ะฉันก็ต้องสับต่อไป ซึ่งไพ่ขึ้นมาตรงกับไพ่ wedding เลยค่ะ wedding reverse ความสัมพันธ์ที่เป็นโสด ความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบมีการทำใจลาจาก ก้าวต่อปลีกตัวเองไปลำพัง เรามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีความลับๆล่อๆเกิน หรือมันมีความรอนานเกิน จนเรารู้สึกว่าฉันควรจะต้องอยู่ตรงนี้ต่อไปไหม หลายๆท่านติดขัดปัญหาในเรื่องของการที่เขาเอาเรื่องของสุขภาพมาอ้าง หลายๆท่านมีความรู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องสุขภาพหรอก ไอ้ที่เขาจะป่วยไม่ใช่เขาแต่เป็นฉัน ฉันนี่แหละที่ป่วย ฉันนี่แหละที่ไม่สบาย การมาเจอกัน การเข้าไปอยู่ในสังคมของเขามันไม่มี cheerfulness reverse เรารู้จักแต่ในพื้นที่ของเรา แต่จริงๆคนคนนี้เป็นคนที่อาจจะเป็นมีพื้นที่ส่วนตัวพื้นที่ในสังคมหลายๆที่แต่ตัวคุณไม่ได้เข้าไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนะคะ ไพ่รูมขึ้นมา พี่ขยายไพ่รูมหน่อยดีกว่า อยากรู้อะ รูมคืออะไร มี room มี conversation มีชายนะคะ conversation reverse ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าไปบางเคสเป็น friend with benefit ไปได้แค่ห้องเขา แต่ว่าไม่ได้เข้าไปอยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อมของเขาเนี่ย conversation reverse cheerfulness reverse อยู่ แล้วก็มีความรู้สึกถึงอะไรหลายๆอย่างแบบ เหมือนเขาก็จะมีการแสดงออกกับคุณแตกต่างจากการแสดงออกกับคนอื่นๆ เป็นการแสดงออกพิเศษแล้วกัน บางทีอาจจะเป็นเหมือนการอ้อน การดูแล การเอาใจใส่ ในบางเคสมันเป็นอย่างนั้น แต่ในบางเคสมันคือลักษณะแบบ ทำไมคนคนนี้มันดูไม่โต ทำไมคนคนนี้ดูมีปัญหา แล้วถ้าคุณธาตุไฟคุณเป็นคนหงุดหงิดง่ายอยู่แล้วอะ พี่ว่าคุณจะมีความรู้สึกลำไยกับความสัมพันธ์นี้พอสมควร ไม่งั้นคุณคงไม่ขึ้นไพ่ waiting reverse มาหรอก คือฉันไม่รอแล้วจ้ะ เนี่ย waiting อะ reverse ซึ่งมันก็จะเป็นไพ่ที่ตรงกับพลังงานของการ move on ไม่อยู่รอละ ไปดีกว่า ลำไย อะไรแบบเนี้ย เพราะว่ามันไม่ชัดเจน อยู่ไปก็ไร้บอย อยู่ไปเพื่ออะไรนะคะ แอบแอบไปด้วยกัน เมื่อออกมาแล้ว ขยายมาแล้วก็ไปด้วยกัน ไปดูความรู้สึกก่อนนะคะ คุณรู้สึกไงกับเขาคะธาตุไฟ คิงถือถ้วย คิงถือเหรียญนะคะ สองเหรียญ ไนท์ถือเหรียญ หนึ่งไม้ แล้วก็ The Chariot ความสัมพันธ์นี้มีความห่างไกลกันด้วยเนาะ นอกจากเรื่องอายุที่มันต่างกันได้แล้วอะสถานะความสังคม สถานะทางสังคมค่ะ ก็ต่าง แล้วก็ ระยะทางก็ต่าง ไม่ได้อยู่ใกล้กัน ไม่ได้อยู่ใกล้กัน มันก็เลยเป็นเรื่องราวของการมีความ ไม่ไว้วางใจ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบ มันก็ไม่ใช่จุดที่จะวางใจได้ง่ายๆ เพราะอยู่ไกลกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปดูสิ เรา คนคนนี้เขา รู้สึกอย่างไรกับคุณ The Magician สองถ้วย เด็กถือเหรียญนะคะ King ถือดาบนะคะ Queen ถือถ้วย แล้วก็ไพ่เดท จากในหน้าไพ่นะ ไพ่แถวบนค่ะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างนะคะ ไม่ตรงบ้างสลับ กันได้นะคะ เพราะว่า คลิปนี้ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวนั่นเอง จากที่เห็นนะ อย่างแรกคุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ค่อนข้างมีความช้า เออระเหยรอยชาย คนคนนี้ทำให้คุณต้องรอ รอแล้วรอเล่า จากไพ่ เหรียญ แล้วก็ไพ่ถ้วยเนี่ย คือต้นแบบของความช้า อะไรหลายๆอย่าง คนคนนี้ไม่ทันใจคุณก็แน่นอนคุณเป็นธาตุไฟอ่ะ คุณจะมีความรู้สึกว่า priority เนี่ย ถ้าเขาบอกว่าเขาจะมาคุยกับคุณ เขาจะไลน์ตอบมา เขาจะ text มา หรือแม้แต่การมานัดเจอหน้าอะไรเงี้ย มันจะถูกเลื่อนไปเรื่อยๆ priority คุณจะไปอยู่ข้างหลัง หลังจากงานของเขา เขาเป็นคนที่มีงานใหม่ๆงอกมาเรื่อยๆ และไอ้งานงอกเหล่านั้นแหละ มันทำให้คุณคิวคุณมันถูกถัดไปข้างหลังตลอดอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้เจอกัน ความสัมพันธ์นี้มันถูกแบบ postpone ไปทีหลังเรื่อยๆนะคะ ยิ่งเจอกันยากอยู่แล้ว ก็ยิ่งมีความรู้สึกเหมือนห่างไกล นะคะ ยิ่งรู้สึกเหมือนห่างไกล คุณเป็นคนที่อยากที่จะคุย อยากที่จะสื่อสารกับเขา คุณสัมผัสได้ถึงความ gentle อะ คิงถือเหรียญกับคิงถือถ้วยมันจะมีพลังงานบางอย่างของเขาที่คล้ายๆกันในตรงคำว่าความสุภาพ และพลังงานของคำว่าไม่ toxic ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือสภาวะการสะดวกในทิศทางเขาอะไรเงี้ยคราวนี้มันจะเป็นการสะดวกจริงหรือไม่นี่ขึ้นอยู่กับคุณตัดสินนะ แต่เขาจะเป็นคนที่ keep พลังงานแบบนี้ เวลาคุยกับคุณเขาก็จะอยู่ในโหมดพลังงานแบบนี้ โดยเขาก็จะบอกว่าไอ้ที่เขายังไม่สะดวกมาเจอคุณ เขายังไม่สะดวกคุย หรือนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่การ toxic หรือเจ้าชู้ไปไหนเลย เขาแค่ไปทำงานไปทำสิ่งที่เป็นสาระ พอเขาว่าด้วยเรื่องสาระแล้วว่าด้วยเรื่องเหตุผลเข้ามาคุณก็เถียงเขาไม่ได้ คุณก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปเถียง เพราะถ้าเราไปเถียงเราก็รู้สึกว่าเราก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลดูไม่ดีเข้าไปอีกอะไรเงี้ยนะคะ ไพ่ทางฝั่งข้างล่างของเขา เขาชอบคุณนะ ไม่ใช่ไม่ชอบคุณ เขาเห็นในเรื่องของ The Magician เนี่ย มันคือเรื่องของความมีทักษะ ความสามารถในการเจรจาสื่อสาร ความสามารถในหลายๆเรื่องที่คุณดูไม่น่าจะรู้อะ แต่คุณก็รู้อะ อารมณ์ประมาณว่าแบบ คุณเป็นคนเก่งที่ มีทักษะหลายอย่าง พอได้พูดได้คุยได้สื่อสารแล้วก็รู้สึกสนุกนะคะ แล้วก็แต่คุณน่าจะมีพลังงานของความหงุดหงิด พอจากไพ่ขึ้นคิงดาบกับไพ่ควีนถือถ้วยเนี่ย มันเป็นลักษณะที่ถ้าเขาเลือกที่จะยังไม่ลงเอยกับเรา ไม่พูดคุยไม่สื่อสารกับเรา คุณก็จะมีพลังงานที่เป็นพลังงานแมนขึ้นมาทันทีเลย คิงถือดาบ พลังงานของการตัด พลังงานของความจริงจัง พลังงานของการที่ จบเหอะ ไม่เอาเหอะ เลิกเหอะ ดีกว่าอะไรเงี้ย เพราะว่าไพ่ waiting reverse คุณไม่รอแล้ว ไพ่ move on ก็ขึ้น แล้วถ้าจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบไพ่ไม้ที่เป็นหนูเนี่ย แอบขโมยเนยอ่ะ มันน่ารำคาญ มันไม่ใช่ทรงชาวธาตุไฟ เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นคนชัดเจน ถ้าจะมาเป็นเพื่อนก็บอก ถ้าจะมาเป็นแฟนก็บอก มาเป็นคู่รักก็บอกอะไรเงี้ย มันง่ายกว่า ดีกว่าการมายึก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 ยักยัก แล้วทำให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุยคุยกันไปก่อน ศึกษากันไปก่อน อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ทันใจ เราต้องการคนที่ เราเรียกว่าไง เราเปิดรับสมัครตำแหน่งในความสัมพันธ์ไปอะ ถ้าเขาโอเคอะ ยูก็สมัครมาให้ตรงตำแหน่ง มันก็แค่นั้น ไม่ใช่ยูมาแบบเหมือนเข้ามาทดลองความสัมพันธ์ก่อน แล้วก็ค่อยมานั่งคิดอีกทีว่า ฉันจะขออยู่ในตำแหน่งไหนดี มันไม่ใช่ทรงนั้นนะคะ ไปดูกัน เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนอะธาตุไฟ มี8ถ้วยนะ แล้วก็ไพ่10ดาบ เขาชอบคิดถึงคุณตอน บอกเขาว่าจะไป <laughs> ไม่อยากไปต่อละ อยากจบความสัมพันธ์นี้ละ มันเบื่อมัน toxic นะคะ มันเบื่อมัน toxic มันดูแล้วมันเราสองคนน่าจะไปกันไม่รอดหรอก ขอจบความสัมพันธ์ดีกว่า เมื่อรักมันบูด อะไรอย่างเงี้ย คุณไม่อยากไปต่อ คุณไม่อยากพูดคุย คุณไม่อยากสื่อสารกับเขา แล้วคุณน่าจะมีทรงในการแบบทำแบบนี้หลายครั้ง จนเขาคิดได้ ว่าแบบ ถ้ามันไปกันไม่ work จริงๆอ่ะ หรือเราต้องปล่อยเขาไปนะ อะไรประมาณนี้ นะคะ คุณน่าจะอยากไปจริงๆ ถ้าคุณเลือกที่จะไปจริงๆนั่นแปลว่าคุณเจ็บจริงๆ ถ้าเขาทำให้คุณ เสียใจผิดหวังคนคนนี้ที่อยากขอโทษคุณไหม เด็กถือถ้วย แล้วก็ไพ่8ดาบนะคะ ชัดเจนว่าอยากขอโทษ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหมือนอยากให้เข้าใจเขาด้วยว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะทำให้มันดีมากกว่านี้ได้อะ8ดาบมันคือคนที่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงก็ฉันทำได้ดีเท่านี้สมมติเขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ เพราะว่างานเขายุ่ง ก็มันงานยุ่งอ่ะ จะให้ทำยังไง อารมณ์ประมาณเนี้ย เหมือนเขาเป็นคนที่มีธุระมีภาระพันธะติดตัว พี่ขอใช้คำนี้แล้วกันไปจัดแจงเอาเอง ในเมื่อมันเป็นในทรงประมาณนี้เนี่ย คุณใช้เขาทำยังไง แต่เขาอยากขอโทษคุณไหมใช่อยากขอโทษ แต่ว่า จะสามารถทำให้มันดีกว่านี้ได้ไหม มันยาก นี่คือสิ่งที่เขาพยายามที่จะบอก นะคะ เขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังบ้างไหม ถ้าเขาพูดว่าไง เด็กถือดาบ เด็กถือไม้ ถามว่าพูดไหมพี่ว่าพูด แล้วก็อาจจะคุยกับแบบคนใกล้ตัวว่าคุณมีความน่ารักนะ แต่คุณก็จะมีอารมณ์เหวี่ยงๆของคุณกัดๆเจ็บๆหยิกๆอะไรของคุณไป แต่ว่ามันไม่ได้น่ากลัวมันเป็นไพ่เด็กไง มันก็จะเป็นฟีลประชดประชันน่ะ ออกแนวจิกๆแซะๆ อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนช่างแซะนะ ช่างคุยนะ แต่ว่า ก็คุยได้ ก็สื่อสารได้ เขาไม่ได้รู้สึกการถึงการกลัวในการพูดคุยสื่อสารกับคุณ คนคนนี้เขาต้องการอะไรจากคุณคะ ขอไพ่หน่อย คนคนนี้เขาต้องการอะไรจากคุณ 7ถ้วย แล้วก็ไพ่ Hierophant 7ถ้วย Hierophant คนคนนี้เขาต้องการอะไรจากคุณ พี่ว่าเขาต้องการที่ปรึกษา คนคนนี้มีสภาวะเว่นเวอร์ มีความเพ้อเพ้ออยู่ เขาน่าจะมีจินตนาการหรือน่าจะมีเรื่องราวอะไรหลาย ๆ อย่างที่เขาเล่ากับใครไม่ได้ แต่เขาเล่าเขาสื่อสารกับคุณได้ แล้วคุณเป็นคนที่ สามารถให้คำปรึกษาเขาได้ดีอะ สัมผัสได้ว่าแบบเป็นคนที่จริงใจแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือจริง ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการจากคุณคือการเป็นยาใจ การเป็นที่ปรึกษาที่ดี การเป็นคนที่คอย support อยู่ตรงนั้น แล้วก็ช่วยเหลือ เหมือนไพ่แมนเดเล่ไพ่ป่วยตัวเนี้ย เป็นลักษณะของคนที่ต้องการการเยียวยานะฮะ ซึ่งถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะรำคาญ รำใหญ่ แต่เป็นคุณเนี่ย คุณยังมีความ เมตตาปราณี คุณธรรมค้ำจุนโลกอะไรก็ว่าไป คุณน่าจะเป็นคนที่ช่วยเขาได้ สิ่งที่คุณต้องระวังในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ชาวธาตุไฟ สิ่งที่คุณต้องระวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีไพ่ Devil แล้วก็ มีไพ่ Knight ถือถ้วยนะฮะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดูมีความเรื่อยๆเฉยๆ ยังไม่มีสัญญาณหรือยังไม่มีวี่แววที่แบบพร้อมที่จะหยุดที่เราได้อะ The Devil กับ Knight ถือถ้วยอะ นี่คือเคสที่ไม่โอเค แต่ถ้าในเคสที่โอเคหน่อยมันก็จะเป็นในลักษณะที่แบบคนคนนี้เขาจะเป็นคนใช้คำพูดเก่ง แล้วก็ค่อนข้าง crazy มีความเสพติดในตัวคุณ อย่าเพิ่ง เหมือนไพ่ขึ้นบอกอย่าเพิ่งหลงรักเขาแบบ 100% น่ะ เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่แบบถ้ามันมีการหลงรักเราต้องการ commitment 100% น่ะ มันก็จะยิ่งเป็นตัวที่ทำให้คนคนนี้ เขาไม่ได้เลือกที่จะอยู่ที่เรา แล้วเขาแบบสามารถเลือกที่จะไปอยู่ที่คนอื่นได้ เพราะเขามีความมั่นใจในตัวเอง มันจะเป็นการกึ่งๆบริหารเสน่ห์อะ เราจะไปส่งเสริมให้เขามีความมั่นหน้าของเขา <laughs> ว่าแบบถึงแบบโอ้โห ฉัน test มาเลยเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 ทุกคน crazy ฉันหมดอะไรเงี้ย เราจะต้องไม่ใช่คนที่หลงรักเขาได้ง่ายอะ ไพ่ขึ้นมาบอกประมาณเนี้ย เพราะคนคนนี้อยู่ในโหมดที่เขาค่อนข้าง test นะ ว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์ไหม เป็นที่ต้องการของท้องตลาดไหม รวมถึงแบบไพ่ Devil เนาะ เรื่องบนเตียงอะไรเงี้ย ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันนะคะ มีความพึงพอใจไหม อยู่ในจุดที่ใครหลายๆคนปลาบปลื้มหรือเปล่า อะไรแบบนี้ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวัง นะคะ และบางความสัมพันธ์ถ้าคุณต้องการความสัมพันธ์แบบจริงจังเนี่ย The Devil กับ Knight ถือถ้วยเนี่ย Friend with Benefit ชัดๆนะ แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณค่ะ ชาวธาตุไฟ แพลนในใจ ที่เขาคิดที่จะทำกับคุณ มี10เหรียญ แล้วก็มีไพ่ World ชัดเจนนะ มี Justice มาให้ด้วย ภาพของคำว่าการเป็นครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอาจจะต้องเรียกว่ามีสภาวะการเล่นเกมในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเล่นเกมเป็น ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเล่นเกมเป็น ความสัมพันธ์ที่ไม่ว่ามันจะสตาร์ทมาด้วยคนคุย สตาร์ทมาด้วย Friend with Benefit สตาร์ทมาด้วยความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่า คุณไม่จำเป็นต้องมีเขา คุณก็อยู่ได้ ความสัมพันธ์นี้ไม่มีเรื่องของดราม่า และความสัมพันธ์นี้คุณมีค่าพอที่ ไม่จำเป็นต้องเลือกเขา คุณก็มีครอบครัวที่ได้ แต่ถ้าเขาไม่เลือกคุณ เขาจะไม่ได้ภาพครอบครัวที่ดี นั่นคือสิ่งที่คุณต้องบิว แล้วทำให้เขามีความรู้สึกแบบนั้นให้ได้ เพราะว่า ในอนาคต คนคนนี้เนี่ย โอกาสที่เขาจะลงเอยในความสัมพันธ์มันมีอยู่แล้ว 10 เหรียญ The World เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีแค่ความรัก แต่มันหมายถึงความสุขสบาย เพียบพร้อม ด้วย อาชีพคุณคือนักเดินทาง รอบโลก อะไรอย่างนี้ได้เลยอะ จากไพ่ที่ขึ้นมานะ แล้วก็ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้คะ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้คะ ควีนถือไม้แล้วก็ไพ่ Judgment นะคะ จากหน้าไพ่อยู่ในโหมดของคนที่รู้แหละว่ามาเพื่อ เป็นความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่ง แต่มันยังไม่ชัดมากพอว่า สถานะคนนี้ จะเป็นอะไร ควรเป็นแฟน ควรเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นคนรู้จัก เป็นคนที่ทำงานด้วยกัน หรือเป็นอะไร แต่เขารู้แล้วว่ามันมีเหตุให้มา ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เขายังเคลียร์ได้ไม่ชัดว่า คุณจะเป็นใคร ในเวลานี้นะ มันเป็นลักษณะแบบนั้นอะ ยังแบบมีความรู้สึกแล้วมันมีแรงดึงดูดบางอย่าง โอเค เขา ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีในเรื่องราว ของการรับผิดชอบชีวิต ในเรื่องราวการทำงาน แต่เขาจะเป็นคนที่ดีพอที่จะเป็นคนในครอบครัวเราไหม เนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาคิดนะ แนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ย ขอไพ่หน่อย ชาวธาตุไฟ สองดาบ สามไม้ Tower แล้วก็ไพ่5ถ้วย ไพ่ขึ้นมาบอกว่าในความสัมพันธ์นี้ที่ต่างถ้ามันไม่ได้มีเรื่อง third party เลยนะ ไม่ได้มีเรื่อง third party เลยนะ ไพ่ขึ้นบอกว่าด้วยความสับสนในเวลานี้ที่เลือกที่จะไม่รอ ด้วยความใจร้อน มันจะทำให้เกิดสภาวะการหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นแล้วสุดท้ายคืออะไรรู้ป่ะ 5ถ้วย เสียดาย ที่มีความรู้สึกแบบไม่น่าเลย แล้วมันเรียกกลับมาไม่ได้หรือเปล่า จะเรียกกลับมาได้หรือเรียกกลับมาไม่ได้พี่ไม่รู้ แต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันกำลังจะเป็นสภาวะนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น ชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟ ตัวคุณเอง ต้องนั่งคิดคำนวณให้ดี ต้องนั่งคิดคำนวณให้ดี ว่า ถ้าคุณจะตัดสินใจอะไร คุณอย่าพยายามตัดสินใจด้วยอารมณ์และด้วยความสับสน เพราะอารมณ์และความสับสน ที่คุณเลือกที่จะตัดสินใจให้มันจบๆไปอ่ะ มันจะทำให้ final แล้วคุณกลับมาเป็นไพ่5ถ้วย อันนี้ต้องระมัดระวัง ในเคสที่ถ้ามันแค่ช้านะ แต่ถ้าในเคส third จะตัดอะมันไม่แปลก แต่ถ้าในเคสที่แบบถ้ามันช้าหรืออะไรเงี้ย คิดให้ดี นะ โอเค เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ไพ่ yes ไม่รู้คุณถามอะไรอะ ในใจอะ แต่เขาคำตอบเขาคือใช่ I lie awake thinking about our future นะคะ เขาไม่ได้พูดความจริงกับคุณทั้งหมดอะ I know you from somewhere เหมือนแบบหน้าคุ้นหน้าคุ้นอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งถ้วย เหมือนเขาน่าจะเป็นคนที่มีการเทสอะไรบางอย่างกับคุณด้วยอะ แล้ว มันก็เป็นอะไรที่คุณคิดว่าเขาแบบ เออ คงเป็นอย่างนั้นจริงๆแหละ I mean what I said เขาคิดยังไงเขาก็พูดอย่างนั้น แต่อย่างหนึ่งที่เขาโกหกคุณน่ะ มันน่าจะเป็นเรื่องราวของการเทสในความสัมพันธ์นี้ว่าเขาตั้งใจที่จะทำอย่างนั้น เขาตั้งใจที่จะเป็นอย่างนี้ มีเรื่องราวที่เขาพูดไม่จริงหรือพูดไม่หมด เพื่อที่จะเป็นการเทสความสัมพันธ์นี้ จริงๆเขาอาจจะตั้งใจให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นเรื่องราวแบบ อาจจะอีกปีนึงคุณและเขาอาจจะลงเอยกันเลยก็ได้ แต่เขาอาจจะบอก รอดูไปก่อน เพื่อที่จะรอดูท่าทีของคุณ ดูความใจเย็นของคุณ ดูความนิ่งของคุณ ดูความ แน่วแน่แต่ไม่แน่นอนของคุณก็ได้ เพราะฉะนั้น คนคนนี้จากที่เห็นถ้าไม่ได้มีเรื่อง third party ใดๆพี่มีความรู้สึกว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เติบโตได้จากไพ่ Lady หนึ่งถ้วย แล้วไพ่ Tree ช้าหน่อย นะ ช้าหน่อย เพราะฉะนั้นเอาใจช่วยขอให้เป็นช่วงจังหวะถ้าจะตัดสินใจอะไร ขออย่าให้มันเป็นการตัดสินใจที่เราจะเสียใจภายหลังละกันนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดวงความรักครึ่งเดือนหลังธาตุไฟค่ะขอบคุณทุกท่านมาก ๆ ที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วย subscribe like comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ